ดีค่ะชื่อคุณอะไรคะ
ชื่อดาริมาค่ะ
ค่ะคุณดาริมาเรียนคอร์สอะไรอยู่นะคะ
ตอนนี้เรียนคอร์ส เอ็น หนึ่ง แล้วก็คอร์สไวยากรณ์ชั้นสูงอะค่ะ
ค่ะ ค่ะอ่าปัจจุบันศึกษาและทำงานอยู่คะคุณดาริมา
ทำงานค่ะ
ค่ะทำงานที่ไหนเหรอคะ
ทำอยู่ที่ธนาคารกรุงศรีอะค่ะ
อ๋อแล้วทำไมคุณดาริมาถึงสนใจภาษาญี่ปุ่นคะ
อ๋อ เพราะว่าจริงๆกรุงศรีก็คือมีแบงก์ เอ็ม ยู เอฟ จี อะค่ะมาซื้อหุ้นก็คือเป็นแบงก์ญี่ปุ่น ดาริมาทำงานในส่วนที่เป็นเอ่อ
อ๋อ
corporate banking ญี่ปุ่นนะคะ
อ๋อก็ก็ต้องใช้ภาษาญี่ปุ่นอ๋อค่ะค่ะ
ก็คือลูกค้าเป็นญี่ปุ่นใช่ค่ะแล้วก็เจ้านายก็เป็นคนญี่ปุ่นนะคะ
อ๋อค่ะค่ะ
ค่ะ
ค่ะงั้นเรียนถามคุณดาริมาค่ะเมื่อได้เรียนกับอาจารย์แบงค์แล้วประทับใจในการสอนตรงไหนบ้างคะ
ก็รู้สึกว่าอาจารย์เป็นคนแบบทุ่มเทในการสอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างสมมติเวลาเรียนเก้าโมงถึงบ่ายสองอย่างเงี้ยก็จะนัดนัดมาเร็วกว่านั้นอะไรอย่างงี้แล้วก็เหมือนเอ่อมีความรู้หลากหลายอะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วการที่อาจารย์มี pre-test เอ่อทั้งหมดสามครั้งคุณดาริมามีความรู้สึกยังไงบ้างคะ
อ๋อดีนะคะเพราะว่าจะได้รู้จุดอ่อนของตัวเองว่าว่าตัวเองเอ่อเอ่อเหมือนผิดพลาดตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
จะได้นำไปปรับปรุง
ค่ะและบรรยากาศในห้องเรียนเป็นไงบ้างคะคุณดาริมาคะ
ค่ะ ก็ก็สนุกสนานดีค่ะค่ะ
ท้ายนี้คุณดาริมามีอะไรฝากบอกอาจารย์แบงค์บ้างคะ
ก็ขอขอบคุณอาจารย์นะคะที่แบบทุ่มเทให้กับนักเรียนอย่างมากแล้วก็จะพยายามสอบให้ผ่านเพื่อให้อาจารย์ภูมิใจค่ะค่ะ
ขอบคุณค่ะคุณดาริมาคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ